สำหรับ KTM Duke สามร้อยเก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ทาง KTM ได้ปรับโฉมใหม่ทั้งคันให้มีความทันสมัย ดุดันและสปอร์ตมากขึ้นตามสไตล์ของ Duke ที่เน้นความคล่องตัวและแรงเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนตั้งแต่ภายนอกคือเส้นสายตัวรถที่คมเข้มกว่าเดิม ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยว พร้อม Daytime Running Light ที่ทำให้รถดูโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวถังถูกออกแบบให้มีความสปอร์ต กระชับและปรับองศาให้นั่งได้คล่องตัวมากขึ้น และแน่นอนว่าโครงสร้างหลักยังคงสไตล์โครงเหล็กถักที่เป็นเอกลักษณ์ของ KTM ซึ่งช่วยให้รถมีความแข็งแรงและตอบสนองได้ดีในทุกสภาพการขับขี่ ในส่วนของเครื่องยนต์ KTM Duke สามเก้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ยังคงเลือกใช้เครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี แต่ถูกปรับจูนใหม่ให้มีอัตราเร่งที่ดีขึ้น ลื่นขึ้นและควบคุมง่ายกว่าเดิมอัตรากำลังที่ตอบสนองตั้งแต่รอบต้นไปจนถึงรอบปลายมีความต่อเนื่อง ให้ฟีลลิ่งการขี่ที่สนุกเร้าใจแบบฉบับ Duke อย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้การขับขี่ในเมืองที่ต้องเจอการจราจรหนาแน่น ก็ยังคงให้ความเสถียรไม่ร้อนแน่นเหมือนรุ่นก่อนๆระบบเกียร์หกสปีดทำงานได้อย่างนุ่มนวลพร้อม Quick Shifter ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้แม่นยำยิ่งขึ้น เทคโนโลยีต่างๆ ก็ถูกอัปเกรดแบบจัดเต็มหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ให้ภาพคมชัดรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทำให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อดูการแจ้งเตือน ฟังเพลงหรือใช้ระบบนำทางได้อย่างสะดวก ควบคู่ไปกับโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามสถานการณ์ ทั้งโหมดสปอร์ตที่ให้พลังเต็มๆ และโหมดสตรีทที่ปรับให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบความปลอดภัยครบครันไม่ว่าจะเป็น Cornering เอ บี เอส Traction Control และระบบควบคุมล้อหน้าไม่ให้ลอยเวลาบีบแรงๆ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ใส่มาเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสการขับที่สนุกแต่ยังคงปลอดภัย ช่วงล่างของ KTM Duke สามเก้าศูนย์ สองศูนย์สองหก ใช้โช้คหน้าแบบหัวกลับจาก ดับเบิลยู พี ที่ให้ความแน่นหนึบเกาะถนนดีและตอบสนองต่อพื้นถนนได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเข้าโค้งหนักเบรกแรงหรือขี่ด้วยความเร็วสูงก็ยังให้ความมั่นใจ ส่วนด้านหลังเป็นโมโนโช้คที่เซตมาได้ลงตัว ทำให้ตัวรถมีความบาลานซ์ดีเยี่ยม ยิ่งเมื่อนำมาผสมกับเฟรมใหม่ที่มีน้ำหนักเบาขึ้นเล็กน้อย ทำให้ Duke สามร้อยเก้าสิบ ปีนี้รู้สึกคล่องตัวและควบคุมง่ายกว่าเดิมมาก ยางแบบสปอร์ตที่ให้มาแบบติดรถก็เพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้งไม่แพ้รถระดับใหญ่ ๆ เลยทีเดียว ดีไซน์สีสันเองก็เป็นสิ่งที่คนพูดถึงเยอะ KTM ยังจัดธีมสีส้มและดำอันเป็นเอกลักษณ์ให้โดดเด่นเหมือนเดิม แต่มีการเล่นลวดลายใหม่ที่ดูล้ำยุคและเท่ยิ่งขึ้น เมื่อมองรวมกับไฟหน้าตัวถังและล้อสีดำด้านทำให้รถคันนี้ดูเป็นมอเตอร์ไซค์ที่สวยที่สุดรุ่นหนึ่งของปี สองพันยี่สิบหก เลยก็ว่าได้ ในมุมมองขององค์การใช้งานจริง Duke สามร้อยเก้าสิบ ยังคงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ตอบโจทย์คนเมืองได้ดี ด้วยน้ำหนักรถที่ไม่มากและการควบคุมที่ง่ายทำให้ขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัว ไม่ว่าจะลอดรถหรือติดไฟแดงก็ยังจัดการได้แบบไม่เหนื่อย อีกทั้งความประหยัดน้ำมันที่ถูกปรับให้ดีขึ้นในรุ่นนี้ ก็ยิ่งทำให้สามารถใช้งานได้คุ้มค่าในชีวิตประจำวัน ส่วนเรื่องพลังนั้นหายห่วง Duke สามร้อยเก้าสิบ ยังเป็นหนึ่งในรถที่แรงที่สุดในคลาส สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี ซึ่งถ้าใครชอบความมันแบบสปอร์ต รถคันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน สำหรับใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ทั้งหล่อ แรงเทคโนโลยีครบและให้ feel การขับขี่แบบสปอร์ตแท้ๆ KTM Duke สามร้อยเก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆที่ควรลองสัมผัสด้วยตัวเองทั้งเรื่องดีไซน์อันโดดเด่นฟีเจอร์จัดเต็มและสมรรถนะที่ให้ความสนุกทุกครั้งที่บิดคันเร่งทำให้รถคันนี้เหมาะกับทั้งผู้ที่ต้องการรถใช้งานในชีวิตประจำวันและผู้ที่ชอบความเร้าใจเวลาออกทริปหรือขี่เล่นช่วงสุดสัปดาห์